ลาที่เราต้องการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วเราได้บอกให้เขาช่วยทำให้หรือมอบหมายไปแล้วเนี่ยเหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่ทำในสิ่งที่เราบอก หรือ ขอให้เขาทำมีสาเหตุหลายสาเหตุนะคะอาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกันก็ได้นะคะสิ่งแรกก็คือการที่เราเนี่ยรู้จริงหรือไม่ในการที่ไปบอกเขาว่าเขาต้องทำแบบนี้นะและสองก็คือเขารับผิดชอบงานนั้นโดยตรงหรือไม่ถ้าไม่ได้เป็นหน้าที่หรือเป็นความรับผิดชอบของเขาโดยตรงและเราไม่ได้ชี้แจงหรืออธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นเขาทำก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาต่อต้านในคำสั่งหรือการมอบหมายงานเราก็ได้ และลำดับต่อมาก็คือความที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราบอกไปซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ถูกใจไม่เห็นด้วยหรือไม่ต้องการให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสิ่งที่เราได้มอบหมายไป เขาก็จะต่อต้านด้วยการไม่ทำเขาอาจจะไม่ปฏิเสธนะคะแต่เขาไม่ทำให้เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่หัวหน้าหลายๆคนก็มักจะเจอกับปัญหาเหล่านี้นะคะแต่ถ้าหากว่าเราอยากให้เขาเนี่ยทำตามคำสั่งเราก็จะมีหลากหลายรูปแบบในการแก้ไขปัญหาหลักๆแล้วเวลาที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรืองานที่เรามอบหมายไปก็คือการที่เราอาจจะพูดนอกรอบกันก่อนว่าหาสาเหตุเพราะบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจบางครั้งเขาอาจจะลืมหรือบางทีเขาอาจจะไม่อยากทำด้วยเหตุผลอะไรนะคะให้เรียกคุยส่วนตัวหรือสอบถามก่อนนะหากว่าเราทราบเหตุผลแล้วและรู้ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรแต่ต้องเป็นเหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่ฟังคนอื่นมาอีกทีหรือคิดเอาเองนะคะว่าเขาไม่ทำเพราะ จุดๆๆพอเรารู้สาเหตุที่แท้จริงก็จะทำให้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ถ้าไม่ทำเพราะไม่ชอบไม่อยากทำด้วยอคติหรือเหตุผลส่วนตัวใดๆก็ตามไม่มีเหตุผลที่ เป็นความจำเป็นหรือเหตุผลในความที่ว่าเรามอบหมายไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเขาไม่ทำนั่นหมายความว่าเขาไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่รับมอบหมายที่เราสั่งโดยหน้าที่หรือสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายหรือตามกฎของบริษัทที่เรามีสิทธิ์ที่จะมอบหมายงานให้เขาได้ในส่วนของตรงนี้เราสามารถยกระเบียบยกกฎหรือยกบทบาทหน้าที่โดยตรงมาคุยกันได้ว่าที่เรามอบหมายเพราะอะไรนะมีอำนาจหน้าที่ชัดเจนนะเขามีหน้าที่โดยตรงนะกรณีที่เขาไม่ทำเขาจะต้องชี้แจงอย่างไรได้บ้างหรือเขาจะต้องถูกติดตามงานหรือว่าตรวจสอบการทำงานที่ ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่หัวหน้ามอบหมายไป ต้องมีเหตุผลชี้แจง คุณต้องชี้แจงให้เราทราบได้ แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ต้องทำตามที่รับมอบหมาย ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่เรามอบในบทบาทหน้าที่ และเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎตามระเบียบตามข้อบังคับ กรณีที่เราสามารถคุยกันได้ เราก็จะต้องดูว่านิสัยคนนี้เป็นอย่างไรในการที่เราจะ พูดกับเขา ถ้าหากว่าเราพอมีเวลามันสามารถที่จะไปพูดได้ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเวลาไหนที่งานเร่งด่วนแล้วเราไม่มีเวลาที่จะไปคุยกับเขาเพื่อให้เขาทำงานนี้โดยที่เราไม่เอาระเบียบมาจับ เราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เราอาจจะมอบหมายคนอื่นไปก่อนกรณีที่เร่งด่วนและต้องทำเลยแล้วเราค่อยคุยทีหลังในกรณีอย่างเงี้ยต่อไปแบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้อีกจะต้องเป็นยังไง จะต้องปฏิบัติยังไง เราจะมีวิธีการในการตอบโต้ในลักษณะที่ไม่ถูกต้องอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการบอกกล่าวก่อนว่าถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป คุณจะปฏิเสธไม่ได้ ถ้าหากว่าเราทำงานแบบไม่มีเหตุผลกันแบบนี้ เอาแต่ความคิดส่วนตัวของเราเป็นหลัก เอาแค่ความคิดเห็นส่วนตัว โดยที่ไม่ดูว่าภาพรวมเป็นอย่างไร การทำงานบทบาทหน้าที่เป็นอย่างไร มันก็จะส่งผลเสียต่อทั้งองค์กรของเรา แล้วก็เป็นภาพรวมภาพลักษณ์ขององค์กรรวมไปถึงส่งผลกระทบต่อคนที่ร่วมงานกับเรา ไม่ว่าคนนั้นจะทำงานอยู่ในองค์กรเราหรือระหว่างองค์กรรวมไปถึงคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจากการปฏิบัติงานของเรานั้น